มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชื่นใจแทนคุณพ่อศรรามจริงๆนะคะทำเอายิ้มแก้มบานเลยค่ะที่ลูกสาวโตแล้วขี้อ้อนมากๆ เห็นแล้วก็ยิ้มตามเลยค่ะ เป็นภาพที่คุ้นตานะคะ ที่หนุ่มศรรามมีความสุขกับการรับส่งลูกสาวน้องวีจิไปโรงเรียน ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆ แค่โมเมนต์เล็กๆทำให้เรารับรู้ได้ว่าพ่อลูกเขาอบอุ่นแล้วก็ละมุนตั้งแต่เล็กจนโต พ่อศรรามยังคงทำหน้าที่ได้ไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ คอยไปรับไปส่งลูกสาวอย่างสม่ำเสมอ ที่เพิ่มเติมคือทุกๆเช้า คุณพ่อจะเกี่ยวก้อยลูกสาวเดินซื้ออาหารเช้า เป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆค่ะ ชื่นใจแทนคุณพ่อศรราม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ